การขาย Delivery ควรจะขายกี่แอป แนะนำว่าให้ขายทุกแอปนะครับ เพราะว่าการขายบน Delivery เนี่ยมันไม่มีต้นทุนค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเปิดแอปอยู่แล้ว แอปไหนมีให้บริการในพื้นที่เราเนี่ยเราก็สมัครเปิดขายมันทุกแอปแหละ เพราะว่าในส่วนของการประกอบอาหารเนี่ยเราทำเหมือนกันอยู่แล้ว ไม่ว่าเราจะขาย หนึ่งแอป สามแอป ห้าแอป อาหารเนี่ยเราทำหน้าตาออกมาเหมือนกันรสชาติเหมือนกันอยู่แล้ว แต่ข้อแนะนำถ้าเรามือใหม่นะครับในการเพิ่งที่จะเริ่มเปิดขาย Delivery นะ ผมแนะนำให้เลือก หนึ่งแอปก่อนในการเริ่มต้นเพื่อทดสอบดูว่าเราเนี่ยขาย Delivery แล้วเนี่ยเราจะเจอปัญหาเจออุปสรรคในเรื่องของการขาย Delivery เริ่มต้นยังไง เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถรับมือกับมันได้ วิธีการเลือกในการเริ่มต้นกับแอปแรกเนี่ยผมก็แนะนำให้ดูว่าไรเดอร์นะครับยี่ห้อไหนนะที่มันวิ่งเยอะที่สุดในบริเวณพื้นที่บ้านเราเนี่ยก็ให้เลือกขายแอปนั้นแหละเพราะว่าถ้าไรเดอร์แอปนี้สีนี้วิ่งเยอะนั่นหมายความว่าลูกค้าเนี่ยเขาเลือกใช้บริการแอปเนี้ยเยอะที่สุดเพราะนั้นควรเลือกขายแอปนี้เป็นแอปแรกสักสามสิบวันแนะนำประมาณเดือนหนึ่งในการเริ่มต้นเพื่อที่เราจะได้รู้ปัญหาแล้วก็จัดการปัญหาพอเราไปขายแอปที่เหลือเนี่ยนะเราจะได้ไม่ต้องเจอปัญหานั่นเองนะครับ